สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนลนะคะวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะหลายๆคนก็ถามพี่เป้เข้ามาเยอะมากพี่เป้ขอลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าหน่อยขอลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าหน่อยเยอะมากนะคะพี่เป้มีข้อมูลตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนพี่เป้ไม่พลาดอยู่แล้วกับตัวเลขสวยๆและตามคำขอของทุกๆคนนะคะทุกคนค่ะใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ออกไปอย่าลืมนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ ซึ่งหลายๆคนคงเห็น ซึ่ง เมื่อวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะเป็นครั้งแรกที่พี่เป้ โพสต์ชุดของลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าแล้วก็เข้าแบบเต็มเต็ม สองซี่เออเข้าสองซี่แบบตรงๆแบบนี้เลยนะคะแล้วบัดนี้พี่น้องมันก็เลยถามเข้ามากันหลาย พี่เป้ก็ได้ตัวเลขงามๆนั่นมาแล้วนะคะพี่น้องคะขอให้มื้อนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปดนี่ขอให้โชคให้หมานขอให้ห่างให้มีขอให้ได้ขอให้โดนนะคะทุกคนจ๋าป่ะพี่เป้สิบอรีลาและก็บอรอรีนะคะวันที่ยี่สิบแปดเดือนแปด หกเจ็ดนะคะ ลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าให้เด่นสองวิ่งสองลูดสองนะจ๊ะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้า สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าอุ้ย ประเด็นคือ จัดหนักมะตรงกับของพี่เป้ด้วย <laughs> หลายๆคนที่เห็นคลิปของพี่เป้ลาวพัฒนาพี่เป้ลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคนหุยตรงๆแบบนี้จัดหนักจัดเต็มก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะตัวเลขมันไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรมันเป็นไปได้หมดแหละตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านะคะมันก็ ถ้ารู้นะ กา ซื้อเองแล้วนะพี่น้องเนาะเอาด้วยความมวลซืนนะคะด้วยความมวลซืนโฮเซลนี่แหละเออขอพี่น้องโชคดีเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสายด่วนจ้า